ครับสวัสดีครับแฟนคลับ ก็ผมมาทดสอบนะครับ ถ่ายทอดสดนะครับทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ แต่วันนี้เนี่ยนะครับอินเทอร์เน็ตของทนายนะครับ ก็มีปัญหาเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตแค่สี่เมกนะฮะฉะนั้นจะถ่ายทอดสดทาง Facebook และทาง YouTube พร้อมกันเนี่ยไม่ได้นะครับ ก็แจ้งแฟนคลับไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบระบบนะฮะในการใส่ภาพต่างๆนะครับ ลงในไลฟ์สดนะครับ ในการอธิบาย ว่า เรื่องราวแต่ละอย่างเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะ ก็ทนายก็ขออนุญาตนะครับ ทดสอบเรื่อง สุนัขแล้วกันนะครับ ภาพหมา ตกใจนะครับ <laughs> อันนี้ นะฮะน่าจะเห็นในไลฟ์นะครับ ที่มีรูปหมาอันนี้อยู่นะฮะผมไม่แน่ใจว่าไลฟ์อันนี้เนี่ยนะฮะเป็นค่าสาธารณะหรือไม่ อาจจะเข้ามาดูในโปรแกรมถ่ายทอดสดแล้วนะตอนนี้เป็นค่าสาธารณะอยู่นะครับ ก็ใน YouTube เป็นค่าสาธารณะนะครับ ส่วนใน Facebook เนี่ยนะรู้สึกว่าจะไลฟ์เข้าไปไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะอินเทอร์เน็ตไม่รุนแรงนะไม่แรงพูดผิดนะไม่แรงนะครับ ก็อันนี้ มาเป็นการตอบคำถามแฟนคลับสักเล็กน้อยนะครับ ก็เมื่อกี้มี แฟนคลับนะฮะถามมาเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ มรดกนะครับ กรณีที่เจ้ามรดกเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็มีมรดกนะฮะที่จะตกทอดได้แก่ทายาทซึ่งเป็นสามีใหม่เนี่ย คำถามของแฟนคลับก็คือว่า สามีใหม่เนี่ยจะได้มรดกที่เป็นต้นตระกูลของ อ่าตัวเจ้ามรดกที่เป็นภรรยานี้ไหมนะฮะ เราก็ต้องตีความก่อนนะครับว่ามรดกอันนี้เนี่ยนะฮะเป็นมรดกชื่อของใครนะฮะถ้าเป็นมรดกโดยมีการเปลี่ยนชื่อเป็นของภรรยาแล้วเนี่ยนะฮะสามีเนี่ยนะก็มีสิทธิ์ได้รับมรดกตรงนี้ด้วย แม้จะเป็นสินส่วนตัวของต้นตระกูลนั้นก็ตาม เพราะในมาตราหนึ่งหกสามห้าเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าสามีเนี่ยมีสิทธิ์รับมรดก เท่ากับบุตรนะถ้าตีความแบบสั้นๆนะฮะมีสิทธิ์รับมรดกเท่ากับบุตรนะฮะแต่ถ้ามรดกชิ้นนี้เนี่ยนะเป็นมรดกในชื่อของตาหรือชื่อของยาย พ่อแม่ของภรรยาเนี่ยนะฮะ อันเนี้ยนะสามีจะไม่มีสิทธิ์รับมรดกเพราะในมาตราหนึ่งหกสามเก้านะครับบอกว่าอะไรบอกว่า ตัว สามีเนี่ยไม่สามารถที่จะรับมรดกแทนที่ ของ ผู้ สืบสันดานได้นะเพราะในมาตราหนึ่งหกสามเก้าเนี่ยบอกว่าสามีเนี่ยไม่มีสิทธิ์รับมรดกแทนที่คนที่มีสิทธิ์รับมรดกแทนที่ ก็คือลูกของเจ้ามรดกนะฮะลูกของเจ้ามรดก ถ้าเป็นมรดกชื่อของตากับยายเนี่ยนะแล้วยังไม่เปลี่ยนชื่อเป็นของภรรยาอย่างเนี้ยสามีจะรับมรดกแทนที่ไม่ได้คนที่รับมรดกแทนที่ได้ก็คือลูก ลูกก็คือรุ่นหลานของตายายท่านนั้นนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ เป็นข้อแตกต่างนะครับในการรับมรดกแทนที่นะครับก็ไหนๆไลฟ์กันแล้วนะครับก็เลยขอพูดกันเลยนะครับว่า เราเนี่ยนะทนายวีรยุทธเนี่ยไม่เห็นแล้วนะครับคอมเมนต์ที่ท่านได้มีการแสดงความคิดเห็นมานะฮะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครดูในช่อง <laughs> น่าจะมีแค่คนเดียวนะครับก็ อ่าอันนี้ทดสอบเฉยๆนะครับเพราะยังไม่ใช่เป็นทางการนะฮะถ้าทางการก็อาจจะต้องทำดีกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวทดสอบอ่าเรื่องภาพกันอีกทีดีกว่านะฮะเรื่องภาพว่ามีภาพอะไรบ้างนะฮะ ส่วนมากก็จะมีรูปสัตว์นะ <laughs> อันนี้เราทดสอบเฉยๆนะลองเต็มหน้าดูว้าวเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปสัตว์นะฮะแล้วส่วนเรื่องของ เสียงเพลงเออทนายยังไม่ได้ทดสอบเลยว่าถ้าเราใช้เสียงเพลงในการถ่ายทอดสดนะฮะจะทำได้ไหมนะฮะ อ่าพอดีผมอ่าเป็นคนที่มักจะทำทุกอย่างด้วยตนเองทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมตัดต่อในการหาภาพถ่ายในการทำคลิปวิดีโอในการสร้างเรื่องนะฮะถ้าเป็นผู้กำกับ ก็เรียกว่านะฮะรับบทตั้งแต่การเขียนเรื่องการแสดงไปจนถึงอะไร ไปจนถึงการนะฮะ อ่า เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยจนจนเรื่องจบเลยนะ ลองทดสอบไอ้เรื่องนี้หน่อยนะเรื่องของ อ่า เรื่องของเสียงนะฮะเรื่องของเสียง น่าจะใส่ได้ไหม ผมไม่แน่ใจ เออ ผมคิดว่าน่าจะใส่ได้นะ แต่ว่า อันนี้มัน ไม่มีเสียงนะฮะมันเพราะว่า เราเปิดเฉพาะ ข้อความ ที่เด้งขึ้นมา ส่วนเรื่องของเสียงเนี่ยมันน่าจะไปเด้งตอนที่ถ่ายทอดสดหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็เอาแค่นี้แล้วกันนะฮะให้ทนายงงคนเดียวนะครับก็พูดก็ให้ทนายงงคนเดียวแล้วกันนะฮะส่วนแฟนคลับก็คงจะไม่ได้งงกับทนายนะครับในการชุดในการใช้โปรแกรมนี้นะครับ เป็นโปรแกรมที่เรียกว่า โอ บี เอส นะฮะในการใช้นะครับ บางคนอาจจะเคยใช้มาแล้วนะฮะแต่ทนายเนี่ยใช้ครั้งแรกนะใช้ครั้งแรก ก็เลยงงอยู่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะครับในการเข้า ก็จบกันไปที่ตรงนี้แล้วกันนะฮะเอารูปที่ตลกตลกไปหน่อยนะฮะ ก็ขอลากันที่ภาพนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในการถ่ายทอดสดครั้งหน้านะครับ